สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาเก็บธุลีนะฮะบรรพบุรุษ ยิงระยะไกลนะครับ ถ้าอยากจะเก็บศัตรูระยะไกลต้องตัวนี้เลยฮะ ยืนเนียนๆยิงไกลๆแม่นๆเร็วๆนะฮะธุลีบรรพบุรุษนะครับ เป็นธุลีที่ค่อนข้างเก็บยากมากนะฮะเพราะว่ากว่าจะจุดไฟ เผาเสานะครับ ในแม่น้ำซีโอลาฟนี่ ขอบอกเลยตายนะฮะตายเยอะมากและยังต้องมาเจอกับหัวหน้าอีกนะครับ มาเจอกับบอสนะฮะ ต้องสู้กับบอสก่อนนะฮะบอสนี่ก็เป็น น้องกวางนะฮะ น้องกวางฟุ้งฟิ้ง แต่เป็นบอสที่สวยงามมากนะครับ ไม่มีใครมาช่วยเลยฮะ ต้องซัมมอนเอาเองนะครับ ที่นี่เราสามารถมาได้ตั้งแต่เลเวลแรกเลยนะครับแต่ว่าถามว่าจะผ่านจากการ ทำภารกิจที่นี่เพื่อจะเข้ามาห้องบอสไหมผมว่าเป็นเรื่องที่ยากมากนะ นี่นะครับ เป็นน้องกวางนะฮะ กวางผีครับ พูดบรรพบุรุษนะฮะ บอสนั่นไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แต่โดยบอสเนี่ย เราไม่มีธุลีที่จะใช้สู้กับมันเลยฮะ เพราะว่ามันจะกระโดดไปกระโดดมาแล้วลอยตัวตลอด ผมจะใช้เวทในการจัดการกับมันนะครับ เป็นบอสที่สวยจริงๆฮะ โอ้โห แนะนำว่าให้ขี่ม้าหลบเอานะครับ ดาเมจของเขานี่จะเป็นน้ำแข็งนะฮะ เพราะว่าถ้าโดนไปเยอะๆนี่จะโดนกัดนะครับ กัดแล้วก็โป๊ะเช่อีกทีหนึ่งฮะอาจจะตายได้ง่ายๆนะฮะ มันง่ายนะครับตัวนี้ แต่ภารกิจก่อนจะมานี่ยากยาก ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำงานเพิ่มเติมนะฮะ เราจะได้หา ของเล่นเท่ๆสนุกๆเล่นกัน อื้อหือ เรียบร้อยครับ ยิงอย่างอ่อยๆก็ได้นะ ธุลีพูดบรรพบุรุษนะครับ เดี๋ยวเรามาเทสความสามารถเขากันนะฮะ กับพวกเดินเอื้อยๆพวกนี้นะครับ แต่การที่มีศัตรูจำนวนมากนะฮะ ไม่เหมาะสำหรับที่จะให้เจ้าตัวนี้ยืนยิงนะครับ แนะนำว่าอยู่ระยะไกลนะฮะ แล้วก็ให้เขายิงดีกว่านะครับ น่าจะเป็นธุลีที่ใช้งานระยะไกลได้ดีเนี่ย เอาเรียกว่าสไนเปอร์แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาชมคลิปนะครับ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ